สวัสดีครับ ผมภาคหล่อวิจิตรนะครับ เป็นผู้สมัครโครงการ Super AI ซีซั่นที่ 4 นะครับ วันนี้ในคลิปวิดีโอผมเนี่ย ผมจะมาลงลึกไปในรายละเอียดของการทำงานภายในของ Neural Network แบบ Convolution นั่นเองนะครับ โดยเราจะแบบลงลึกไปถึงระดับว่า Matrix มันคูณกันยังไงเลย แล้วก็จะมาอธิบายถึงโครงสร้าง Library ที่ผมทำจาก Scratch เองด้วยนั่นเองนะครับ งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ
โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในการอธิบายครั้งนี้นะครับ ผมมาใช้ Dataset คือเป็น MNIST Dataset นะครับ ซึ่งเป็น Dataset ที่มีเป็นภาพตัวเลขขาวดำนะครับตั้งแต่เลข 0 ถึง 9 นั่นเอง โอเค ทีนี้ในการทดลองครั้งนี้นะครับ ผมจะหยิบมาภาพภาพเดียวเท่านั้น ซึ่งภาพภาพหนึ่งของ MNIST Dataset เนี่ยเขาจะมีขนาด 28 คูณ 28 นะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเขาให้มาเป็น NumPy Array มาแล้วเรียบร้อยเลยนะครับ คือเป็น matrix มาแล้วนั่นเอง ทีนี้ในการที่เราจะต้องอธิบายตัว convolution layer นะครับ เราต้องพูดถึง3 concept หลักก่อน คือตัว kernel จำนวน kernel แล้วก็ขนาด input นะครับจำนวนขนาด kernel เนี่ยก็คือขนาดที่เราจะ define ตัว kernel เนาะ ซึ่งตัว kernel เนี่ยก็คือสิ่งที่ต้องเลื่อนเพื่อสกัด feature นะครับของภาพนั่นเองใน layer นี้เนาะ ซึ่งผมเลือกในกรณีนี้ผมเลือกเป็น 3 ก็คือสุดท้ายมันจะได้เป็น kernel เนี่ย3คูณ3เป็น matrix นะครับ depth เนี่ยคือจำนวนฟิลเตอร์หรือ kernel ซึ่งถ้าเรามีจำนวนมากเนี่ยเราก็จะสกัด feature ได้เยอะไงใช่ไหมซึ่งในกรณีนี้ผมเลือกไปสัก5 kernel เลยใน layer นี้นะครับ ส่วน input shape เนี่ยต้องมีขนาดเท่ากับภาพที่เราใส่มา ซึ่งในกรณีนี้ผมเป็น 28 28 นะครับ แล้วก็color channel เรามีเป็น 1 อ่ะโอเค อันนี้เนี่ยนะครับก็คือองค์ประกอบหลักๆของ convolution layer นะครับ เรามี input เรามีจำนวน kernel แล้วก็ kernel ที่มีนะครับ ซึ่งหมดเป็น matrix เลยนะ เราก็ได้ output นะครับ ซึ่ง kernel เนี่ยจะเห็นว่า kernel 1 ชิ้นเนี่ยก็คือจะมี 3 อัน เพราะว่าในกรณีของภาพนี้เขามีcolor channel ทั้งหมด 3 อัน ก็คือ RGB นั่นเอง เราก็ต้องมี kernel ที่ไล่ไล่อันเนี่ย สมมติอันเนี้ยก็เชื่อมกับอันนี้ อันนี้เชื่อมกับอันนี้อันนี้ให้มัน correspond กัน แล้วแต่ละอันก็ต้องมี bias ของตัวเองนะครับ สิ่งสำคัญก็คือตัวของ output เนี่ยจำนวน matrix ของ output ที่จะออกมาจาก convolution layer เนี่ยจะมีเท่ากับจำนวน kernel อย่างของผม อันเนี้ยในกรณีภาพเนี้ยมี 2 เราก็ต้องออกมา2 matrix ของผมมี 5 ใช่ไหมผมเริ่มไป 5 ก็ต้องออกมา5 matrix นะครับเรามาดูกันเลยแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือตอนที่เรา slice เนี่ยนะครับ ตัว output matrix เนี่ยจะมีขนาดเล็กลงเนาะก็คือจะคำนวณจากตรงนี้ก็คือเราเอาขนาด input เนี่ยลบ kernel size แล้วก็บวก 1 เราจะได้ขนาดย่อลงมาของตัว output ซึ่งจะเล็กลงมาเสมอนะครับทีนี้นี่ก็คือหลักคิดนะครับ แล้วก็ปุ๊บมา มันที่บอกว่า kernel size เราเป็น3คูณ3นะครับ output เราจะต้องเล็กลงนิดนึง แล้วก็จำนวน matrix ของเรา ซึ่ง represent ตรงนี้จะมีทั้งหมด 5 อัน เพราะว่าผมเซตจำนวน kernel เนี่ยเป็น 5 ชิ้นนะครับ อันนี้คือผมก็คือลองโชว์จำนวนตัว kernel ให้ดูแล้วว่ามันเป็น3คูณ3จริงแล้วลักษณะเป็นยังไงตัวเลขแต่ละตัวนี้ในกรณีของ convolution นะครับ มันคือ parameter เลยนะครับตัว bias เองก็เป็น parameter เหมือนกันนะ อันนี้ผมเจอตัว kernel เนี่ยก็คือมัน represent เท่ากับตัว weight ของ classical neural network นั่นแหละนะครับ คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน เป็น parameter เหมือนกัน โอเค ทีนี้ในการอธิบายครั้งนี้เนี่ยผมอธิบายแนวคิดของ layer ในมุมมองของการอธิบายครั้งนี้ก่อนว่าเรามอง layer ยังไง layer ในภาพนี้นะครับเป็น object ตัวหนึ่งนะครับที่จะมีการรับ input แล้วก็ผลิต output นะครับ เราจะต่อ layer หลายอันต่อกัน output ของ layer หนึ่งจะกลายเป็น input ของ layer ถัดไปนะครับ ดังนั้นเมื่อมันเป็นอย่างนั้นก็คือไอ้ตรงเนี้ยเท่ากับอันนี้ แปลว่าเท่ากัน ก็แปลว่า y 2เท่ากับ x 3นะครับ ก็คืออันนี้เท่ากับอันนี้ แปลว่าตัว derivative เนี่ยก็ต้องเท่ากันด้วย derivative เป็นยังไงนะครับ derivative ตรงนี้เนี่ยว่าด้วยเรื่องของการทำ back propagation นั่นเอง ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนรู้ของโมเดล เวลาเราทำ derivative เราต้องหา de dy 2มาก่อน ซึ่งก็คือ derivative ว่าด้วย output นะครับ แล้วก็เราต้องหา derivative ว่าด้วย input ในการกระบวนการ back propagation จริงๆ เราต้องหาอันนี้ตัวแรกสุดเลย ซึ่งทาง loss function จะคำนวณให้ แล้วเราก็ back prop ไป หลักคิดสำคัญของเรื่องนี้ก็คือว่า derivative ของ input ตัวนี้จะกลายเป็น derivative output ของ layer ย้อนหลังกลับไปนะครับ ดังนั้นแล้วใน layer หนึ่งเราต้องคำนวณหา derivative ของ input ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ย้อนกลับไปได้นะครับปึ๊บปึ๊บอ่ะทีนี้ในกระบวนการ forward propagation เหมือนที่บอกว่าเราเอาเนี้ยปึ๊บมา เราต้องบวกทุกอันเข้าด้วยกันนะครับ บวกเข้ามาเราก็บวกกับ bias แล้วก็สไลด์มันก็ได้ y 1 1อันนี้ก็เหมือนกันบวก bias ปุ๊บมา อันนี้ก็เช่นเดียวกันบวก bias ได้ y 2 1เช่นเดียวกันนะครับปุ๊บมา ถ้าก็ฝั่งอันนี้ที่ไม่ได้โชว์ก็คือจะได้ผลลัพธ์เป็นอันนี้นั่นเองนะครับลองดูในภาพนี้ก็ได้นะครับ ผมว่าอันนี้เข้าใจง่ายสุดละว่าข้างในเป็นยังไงอันนี้คือรูปสมการนะครับของสิ่งนี้ โอเค พูดถึงการสไลด์เมื่อกี้นิดหนึ่งการสไลด์เมื่อกี้จริงๆแล้วมันคือกระบวนการ cross correlation นะครับ ส่วนตัว convolution เนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเป็น cross correlation ก็คือการสไลด์แบบนี้เหมือนกันเพียงตัว kernel อันเนี้ยมันต้องหมุนนะครับ 180 องศานะครับ ถึงจะเป็น convolution สมการก็จะประมาณนี้นะครับ ตามสัญลักษณ์เลยทีนี้หลักคิดก็ตรงไปตรงมาครับ ก็คือเราเอาภาพเราเนี่ยเข้าไปนะแล้วก็ทำการ cross correlate นะครับ ตามสมการเลย แต่เราจะเป็น cross correlate แบบ valid ก็คือเราก็คือสไลด์เนาะสไลด์แล้วมันชนกับขอบไหมครับ ชนกับขอบ อันนี้เป็น valid แต่ถ้าเป็น full เนี่ยเราจะทะลุขอบไปนะซึ่งผลลัพธ์จะต่างกันแล้ว มันจะไม่เป็นการทำให้ขนาด output ย่อลงมาแล้วนะถ้าเป็น full นะปึ๊บกด เราก็ได้ output มา output ก็จะประมาณนี้นะครับ มีขนาดตามที่ผมว่าไปนะครับ อ่ะทีนี้เราเข้า part ของ back propagation กันบ้าง back propagation เนี่ยเราจะต้องมีตัวเริ่มต้นก่อนเราเลย คือตัว output gradient ก็คือ deddy หรือ derivative วาดด้วยตัวของ output นะครับ ซึ่งมันจะต้องมีขนาดเท่ากับตัว output ของ layer เรานะเวลามันส่งกลับมานะ อ่ะทีนี้ ใน part แรกเนี่ยเราต้องคำนวณหา derivative ของตัว kernel นะครับก็คือ dedk นะครับ ทีนี้ตรงนี้มันสำคัญนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาไปใช้ในการอัปเดตพารามิเตอร์ในกรณีนี้คือ kernel อ่ะ แนวคิดสำคัญของสมการนี้คืออะไร ก็คือว่าเราต้องการ ตัว dedk เนี่ยที่มีขนาดเท่ากับ shape ของ kernel หลักของเรา นะครับ ซึ่ง kernel เราเนี่ยมีขนาดเท่ากับ 33 หลักคิดของเรื่องนี้ก็คือถ้าเราเอา input นะครับก็คือตัว x เนี่ย ไป cross correlate กับ output นะครับ ซึ่ง ก็คือเหมือน 28 28 cross correlate กับ 26 26นะครับ เราจะได้ kernel หลักคิดมีแค่นี้ทำให้ตัวของ DEDK เนี่ยมีขนาดเท่ากับ kernel นั่นเอง หลักคิดมีแค่นี้นะครับ แต่ต้องเป็น valid นะ valid cross correlation นี่คือเหตุผลนะครับ อ่ะ ใช่ทีนี้หลักคิดเพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่าตัว xj เนี่ยจริงๆที่มันมีได้นะครับ เพราะว่าเวลาเรา run จริงๆเนี่ยเราต้อง run forward ก่อนถูกปะเราต้อง run forward ก่อน เราก็จะมีการ save ตัว xj ไว้แล้วพอ backward ดูก็จะเอามาคำนวณในนี้ได้นะครับ แล้วก็เก็บตัวนี้ไว้นะครับ เก็บตัวนี้ไว้ อ่ะโอเค เก็บตัวนี้ไว้ ทีนี้ อันนี้ก็คือ run บาร์อันนี้ก็คือดู gradient นะครับ เป็นยังไงก็เป็น matrix แบบนี้นั่นแหละครับ bias นี้โชคดีหน่อยนะครับ เรา มีค่าเทียบเท่ากับตัว output gradient เลย นะครับ ก็จะมีขนาด output gradient นั่นแหละครับ คือ5 26 26 นะครับ แต่ว่าอันซึ่งสองตรงนี้เนี่ย มันเป็นพารามิเตอร์ทั้งคู่เนาะแล้วเราเอาไปอัปเดตต่อก็คือทั้ง DEDK แล้วก็ DEDB เนี่ยต้องเอาไปใช้อัปเดตต่อ แต่ตัวนี้เอาไว้ส่งเฉยๆ เอาไว้ส่งย้อนหลังเฉยๆนะครับ หลักคิดอันนี้สำคัญของอันนี้แล้วกันก็คือเราเปลี่ยน operation ละเราเปลี่ยนเป็น convolution นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นที่มาลึกๆของตัว layer นี่แหละว่าทำไมเรียก convolution นะที่กระบวนการเป็น cross correlation เป็นกระบวนการ convolution เดียวเลยกันนะใน layer นี้ แต่ว่าเป็น full นะเป็น full ก็คือมันสไลด์แล้วแบบเกินออกไปทะลุออกไป ไม่ได้ชนแค่ขอบ หลักคิดก็คือ อย่างนี้ครับ ไม่จะมาเป็น full convolution เนี่ย ขนาดของ DEDYI ซึ่งเดิมอาจจะเป็นแค่ 26 26 เนี่ย มันขยายขึ้น เลยกลับมาเป็น 28 28นั่นเอง เพราะว่าตรงนี้มันต้องมีขนาด ใหญ่ขึ้นเนาะ มันต้องมีขนาดเท่ากับตัว input ของ layer นั่นเอง ซึ่งของเราเนี่ยเป็นภาพ 28 28 มันก็ต้องมีขนาด 28 28 นะครับ นี้เราเป็น sigma เนาะ เราก็คือ สถาปนาไว้ก่อน แล้วก็ บวกถมไป ถมเข้ามา โอเค ทีนี้เหมือนที่บอกเราเก็บเทอมของ DEDK และ DEDB ไว้แล้วเนี่ย เราจะยังเอามาอัปเดตเลยไม่ได้นะครับ เราต้องเอาเข้า Optimizer ก่อน Optimizer อย่างที่ผมเลือกเนี่ยเป็น Gradient Descent ที่มี Momentum เขาก็จะคำนวณ ตัวของเทอมตัวนี้ขึ้นมาใหม่ ซึ่งถ้าเราใช้เทอมนี้ มันจะทำให้กระบวนการ optimization เนี่ยมันดีขึ้น ก็คือเราจะ approach ตัว weight ที่ดีที่สุดได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นนั่นเอง ส่วนมากจะเป็นเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งก็เราก็ต้อง config พวกเรื่องสำคัญเช่นพวก momentum หรือ learning rate ก็สามารถเคลื่อนที่เข้าไปใน landscape นี้ได้เร็วขึ้น นะครับ โดยขนาดของ optimize term เนี่ยจะมีขนาดเท่ากับ ทาง gradient ที่เราคำนวณมาเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนเลยอย่างของ part ของ kernel เนี่ยก็มีขนาดเท่ากับไอตัว gradient kernel ที่เราคำนวณมาเมื่อกี้ bias ก็เช่นกันนะครับ เราก็เอาตรงนี้นะครับ มาบวกเข้าไปในตัว parameter นะครับ จริงๆ บางคนจะบอกว่าเป็นลบเนาะแต่ว่าใน optimizer ผมเนี่ย ผมเปลี่ยนเครื่องหมายให้ตรงนี้มาแล้วนะครับนั้นเราสามารถใช้บวกเข้าไปได้เลย ซึ่งไอกระบวนการ part นี้ก็คือการเรียนรู้ของมันนะ ก็คือ เป็น part ที่คำนวณเสร็จแล้วรู้ gradient มาละบวกเข้าไป อันนี้คือการอัปเดตคือการปรับปรุงตัวของมันนั่นเอง นะครับ อันนี้คือข้างในเลยนะ คือเวลามันทำอะไรก็คือเป็นตัวเลขแบบนี้เลย AI ไม่ได้หนีจุดนี้เลย อ่ะโอเค ก็จริงๆก็มีแค่นี้นะครับ convolution layer มีแค่นี้ แต่นี้เนี่ยผมมาอธิบายเพิ่มเติมของโมเดลดูจริงๆ แล้วกันที่ทำอยู่จริงๆนะครับ เราไม่ได้ใช้แค่ภาพเดียวนะครับ โมเดลจริงๆเราใช้หลายภาพ เนาะแล้ว อย่างที่ผมใช้เนี่ย เวลาผมทำเนี่ย เราต้องใช้ data loader ก่อนเจอนี้เป็นคลาสของผมเองหมดเนาะ ทุกอย่างในนี้ทำจาก Scratch นะครับ <laughs> ที่ใช้ data loader เนี่ย คือเราต้องการที่จะเราส่ง data ให้กับโมเดลเราเนี่ย เราต้องการส่งเป็นชุดๆนะครับ ส่งเป็น batch นั่นเอง อย่างนี้ผมเลือกเป็น batch เป็น 512 คือถ้า batch เยอะเนี่ยมันก็ดีนะครับ เช่น batch ถ้า batch เท่ากับจำนวน sample ทั้งหมดใน data set เลยเนี่ย อันนี้ก็จะดีที่สุดนะครับ แต่ว่าแรมมันก็ไม่ไหวเนาะ เพราะว่ามันเป็น loss landscape เดียวนะครับ มันก็จะง่ายที่สุด แต่ถ้ามันเป็นหนึ่งเลยก็คือแต่ละ batch คือเป็นตัว sample แต่ละอันเลย มันก็จะอัปเดตถี่ไป เพราะว่าเวลาอัปเดตจริงๆแล้วพอเราเป็น batch เนี่ย นะครับ เราจะอัปเดตเป็นแบบ batch ฉะนั้นสมมติผมส่งไป 512 ภาพแล้วเนี่ย มันถึงจะอัปเดตพารามิเตอร์ที่เป็นกระบวนการอันนี้นะครับ ทีหนึ่ง แล้วตัวของ gradient ที่คำนวณมาของทั้งสองของพารามิเตอร์เนี่ย ของ layer นั้นน่ะมันก็ต้องเป็น average ของทั้ง batch นั้นคือของ 512 ตัว นะครับ อันนี้คือโมเดลที่เราใช้เนาะจริงๆตอนนี้ก็จะมีแบบมีเพิ่ม layer ต่างๆ เช่นผม เพิ่มactivation function เพิ่ม max pooling เนี่ยก็คือเป็น layer ที่เราเพิ่มเข้าไป ให้เป็นโมเดลจริง ๆ แล้วนะครับ กดไปนะครับ แล้วก็ลองกด run นะครับ ซึ่งในโอกาสข้างหน้าเนี่ยผมก็หวังว่า จะได้มาอธิบายตรง part ของ ฟังก์ชัน 2 อันนี้เนาะซึ่งอันนี้จริงๆ ผมได้แรงบันดาลใจมาจาก TensorFlow เนาะให้ออกแบบตรงนี้ขึ้นมา แต่ว่าจริงๆก็คือตอนนี้ก็คือ run ได้แล้วนะครับ ก็สามารถ run ได้ ปกตินะครับ ก็ training model มา accuracy ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็จริงๆก็มีแค่นี้นะครับ ก็เป็นผมว่าเป็นความรู้ด้วยกันเนาะ ลึกเข้าไปในการทำงานกับ AI ว่ามันเป็นยังไง โดยเฉพาะใน convolution layer ซึ่งเป็น layer ที่ค่อนข้างเข้าใจยากพอสมควรว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในนะครับ โดยเฉพาะ part ของ back propagation เนาะที่ดูงงๆนะครับ แต่ก็จริงๆก็มีแค่นี้นะครับ convolution มันก็เป็นแค่เหมือนที่บอก AI การรู้ข้างในมันเป็นแค่ matrix นะครับ ไม่ได้มีอะไรนะการ part การรู้คือการอัปเดต matrix นะครับ มีแค่นี้จริงๆนะโอเค ก็ผมเชื่อว่าวิดีโอนี้ก็น่าจะเป็นที่ประโยชน์ของทุกคนเนาะในการเข้าใจลึกเข้าไปเนาะว่าใน convolution เนี่ยทั้ง forward และ backward เนี่ยจริงๆมันทำงานยังไงกันแน่นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ